เหมือนว่าเธอจะสงสัยฉันชอบเธอที่ตรงไหนโคตรจะธรรมดาไม่มีอะไรน่าสนใจชอบที่เธอไม่ติดสวยชอบที่เธอไม่ติดรวยกินอะไรก็ได้สบายสบายเป็นคนง่ายๆโอ้ไม่ต้องมีรถราคาแพงหรือว่ารถเก๋งป้ายแดงมีแค่ใจ ก็พออาจเป็นเพราะว่าเธอธรรมดาก็แค่ผู้หญิงธรรมดาถึงเวลาที่ใครเขาถามเธอก็เพียงแค่ตอบเขาไปว่าฉันนั้นชอบเธอตรงไหนชอบตรงที่เธอธรรมดาอาจเป็นเพราะว่าเธอธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองไม่ต้องกลัวว่าฉันจะอายใครก็เธอน่ารักจะตายไปแล้วไม่มีวันจะหายไปแม้หลับไหลหรือหายไปเธอกลัวว่าฉันจะอายใครก็เธอน่ารักจะตายไปแล้วไม่มีวันจะหายไปแม้หลับไหลหรือหายใจ อยากเปลี่ยนอารมณ์บางคำก็ขับเวฟไม่ขับปาเจโรแล้วผมก็ขับเชฟไม่ใช่พวกไฮตัวทำพวกเซเลบจากกูก็จำได้พวกมึงมาขับเวฟไม่ต้องนอนโรงแรมคืนละสี่ห้าพันแค่เพียงได้ตื่นมาเราได้เจอหน้ากันแม้บุญนำพาวาสนาถึงกันก็คงได้พบก็ได้เคียงคู่กันถ้าคู่กันแล้วไม่ว่าอย่างไรเราคงไม่แคล้วกันชื่อเสียงเงินทองฉันไม่ต้องการเอาของไว้ตรงนั้นขอแค่ได้มองดูเธอแบบนี้ทุกๆวันฉันพูดอะไรออกไปมันใจทำได้ทุกๆคำก็แค่ผู้หญิงธรรมดาถึงเวลาที่ใครเขาทักเธอก็เพียงแค่ตอบเขาไปว่าฉันนั้นชอบเธอตรงไหนชอบตรงที่เธอธรรมดาอาจเป็นเพราะว่าเธอธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองไม่ต้องกลัวว่าฉันจะอายใครเพราะเธอน่ารักจะตายไปแล้วไม่มีวันจะหายไปแม้หลับไหลหรือหายไปไม่กลัวว่าฉันจะอายใครก็เธอน่ารักจะตายไปแล้วไม่มีวันจะหายไปแม้หลับไหลหรือหายใจ ไอ้พวกหัวสวยแกรับมาเด็กไอ้พวกหัวรวยแกรับมาเด็กไอ้พวกสวยแกรับมาเด็ก Peace.